สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปนาพ่อเฒ่าพง ไปขุด ไปเอาแซงลง ไปเอาแซงลงแล้วก็ไปก่อผาซาวนะพี่น้อง ผาซาวแล้วดินเข้าแคมทางเนาะ อ่ะ ไปกันเลยพี่น้องเอ้ย แล้วไปเจอกันหน้างานพุ้นละ แล้วก็มาแวะซื้อเครื่องดื่มพี่น้อง <laughs> ชูกำลังเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เด้อ สิให้ถ่ายบรรยากาศรอบข้าง ก็บ่ได้มาดนแล้วเนาะ <laughs> แสงพี่น้องเด้ คุ้ม ช่วยกันขุดวานเนาะ อันนี้ก็แสงจำนวนหกแท่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีฝาปิด
หกใช้สาม
เออ สามแท่งเนาะ
เออ อ้าว สบายดีพี่น้อง
ใส่พ่อได้ปะคำ
พ่อจะไปไส
เข้าป่า
ฮะ
ไปเฮ็ดเตา
เฮ็ดเตาบ่
เตายังคือว่าสิขุดห้องน้ำฮะ
มันก็ขุดแล้วแหละ
ขุดแล้วบ่ ก็มาหามันยังซอยกันละ นี่ก็ปูนพี่น้องสั่งมาเรียบร้อยแล้ว อ้าว สบายดี FC นะ
สบายดีลุงป้าน้าอา
เออ นั่นล่ะเด็กถูกแล้วพี่น้องเนาะ กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยัง หึ กินกับหยังล่ะ กินกับไข่ เออ
ถ่ายก่อน
นี่ก็หัวส้วมเนาะพี่น้องเนาะ ประเภทง่อยเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นพัน
เต่างอย
จะไปนั่งง่อยอันนี้
<laughs> เต่างอยเนาะ ตลกบ่ได้แม่
และนี่ก็จะเป็นผาไม้เหี้ยนะพี่น้องเนาะ ผาไม้เหี้ยแต่ว่าบังนะพี่น้องเด้อ เฮาก่อขึ้นมาสองก้อนหนึ่ง แล้วเฮาเอาดินถมแล้วเฮาเอาอันนี้เลยบัง ก็สิอยู่ได้หลายปีพี่น้องนี่ ไม้เหี้ย ผ้ากระแตะไม้เหี้ยเขา โอ้ เฮ็ดอีสังเนี่ย กองไม้อีสังเนี่ย จะคือกองพอผีแล้วพี่น้อง เออ บริบาซ่าเขาเฮ็ดกองพรนะ สร้างกองไว้เนาะ
หลาน หลานขาย
สิขายบ่
ตัดขาย
เขาซื้อเป็นท่อน
เสาฮั้ว เสาหลักฮั้วบ่
เอาไปเฮ็ดถ่านขาว
ถ่าน
ก็เอาไปเฮ็ด ตัดไม้ให้เขา แล้วเขาให้เงิน
นี่พี่น้องก็เพราะว่านี่ยังบ่ลงมาเถื่อเนาะ เพิ่นกินข้าวแล้วหรือบ่ปาน นี่ก็ไม้เหี้ย แต่ก็น่าเฮ็ดแล้ว เฮ็ดเฮือนเนาะ ซอยเพิ่นสามพ่อลูกก็บ่ได้มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง แต่ດົນແລ້ວພີ່ນ້ອງ แต่ 2 เดือนขึ้นหลัง ก็เป็นป่องออกป่องเอี่ยม ก็เฮ็ดซอยกันเนาะ ตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอได้อยู่ เงินบ้านก็เป็นกระท่อมปั้นหลักจาก FC เด้อ เดี๋ยว <laughs> ขออนุญาตเด้อ รีวิวข้างในก่อน บ่อนนอน อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่ามอบแสงสว่าง พ่อวันนี่ก็เป็น พ่อวันเป็นคนอันนั้นเพิ่นพี่น้องเนาะ สะพานบุญให้เบิด นับแต่ จะเป็นเครื่องใช้ของสอยก็ซอยๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นมาได้ถึงจุดนี้นะพี่น้องเอ้ย นับแต่ถ้วยบ่วงพู้นละ ครบชุด ก็บางส่วนก็เป็นเงินของ FC แหละเนาะพี่น้องเนาะ ที่รวบรวมแล้วก็ช่วยเหลือสามพ่อลูกเนาะ ก็ได้หลาย กาน้าก็บ่ได้มารีวิว ก็สิมารีวิวเนาะ เป็นได๋ รู้สึกดีบ่ได้วิทย์อะ ฮะ
โดย
ถ่ายได้บัดนี้ บ่ต้องไปป่าแล้วล่ะเอ้ย มีหยังฝนตกฟ้าลงก็บ่ต้องไปไกล แล้วก็มาถ่ายอยู่นี่เนาะ เวลาฝนตกหลอกตกรินนะพี่น้อง ก็เฮาบ่ต้องไปส้นหว่างฮ่มหว่างหยังเนาะพี่น้องเนาะ ไปขุดขุมมันเวลาเป็น ขอโทษนำเด้อพี่น้อง พี่น้องกินข้าวกินน้ำเนาะ อุจจาระตัวเองก็มันแบบเป็นภาพแบบบ่นั่นปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดห้องน้ำก็ถ่ายแล้วก็เอาน้ำล้างลงแล้วก็ <laughs> เรียบร้อย ถ้าพ่อวันอยู่ ก็ขาดอยู่คือล้อเข็นเนาะพี่น้อง จักหน่อยก็สิแล่นขึ้นไปเอาล้อเข็นอีก เพราะว่ามันมาตักแห่ตักทราย เอาแล้ว พ่อวันมาเป็นไดวะ ก็ <laughs> ตอนนี้ก็เอาแสงลงพี่น้อง ดนแล้วบ่ได้มารีวิวนำพ่อวันเนาะ <laughs> พ่อวัน
สบายดีพี่น้อง
แสงลงเนาะมื้อนี้เนาะ
เอาเสียม เสียมอยู่ไสเสียม
แสงลงแล้วก็ก่อฝาซาวพี่น้อง แสงลงซอยกันกิน ตั้งเสาก่อนเนาะ จึงก่อฝาซาวเนาะ
เอาตั้งเสาก่อนเนาะ เออ ไปจิ้มตามข้าง ตามข้างมันเลย ข้างนี้ก่อนเด้อ ข้างนั้นมันสูงเลย ขึ้น ลง ลง
ลงกลางเลยลุง
ลงได้บ่ ขุดเข้าใต้ดินมันเลย ให้มันสูดๆ ลงไปซื่อๆ นะ
เออ ใส่กุญแจ
ขุดมิดไปนี่ติ
บ่ เอ้ย
บ่ ข้างใน ข้างใน
ลงเข้าข้างใน
ขุดข้างใน
เดี๋ยวเฮาสิลงซ่อย เจ้าลงก่อน
เดี๋ยวก็ลง
ตอนยกบัดบ่เห็นลงเนาะ <laughs> ยกแล้วแล้วจั่งมา โอ้ย
เออ เอาเสียมให้เลา
เลาแข็งแฮงอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
ขุดแต่ริมมัน พอมันล้มมันนั่นน่ะ เออ หั่นแหละ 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 ขุด ขุดเอาขี้ดินเข้ามาในพี้
หยิกลง หยิกลง
บ่เอาไปกว้างกว่านั้นก็ได้ ส่ำท่อมันลงนั่น อ้อมๆๆไปเลย
มื้อนี้พ่อวันเอาตั้งเสาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งเสาแล้วก็สิก่อฝาเสา แล้วก็ดินเข้าพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจักสิได้ฮอดขั้นใดมื้อนี้เนาะ
ฝากช่องบ่าวโตดเด้อพี่น้องเด้
ฝากตลอด
แต่จักสิติดตามหรือบ่
เออ เป็นนั่นลูก
เออ ขุดจิ้มๆออกไปได้พุ้น ออกได้ เออ เดี๋ยวบ่ต้องขุดกว้างก็ได้ ขุด
ก็ขุดน้ำสองน้ำสามก็เฮ็ดแบบนี้เนาะพ่อเนาะ
เออ ขุดดักลงไปเลย
หยิกลง หยิกลง
โอ้ย ย่านยกขา มันหนักทำงานอะไร โอ้ย นี่สิถ่ายดิ กูยังบ่ถ่าย แล้วสิถ่ายทางมึงดิ เอาเลย ให้บอกว่า ได้ยินข่าวว่าสิมาเป็นเขย เฮาก็ลงไปซ่อยพ่อเฒ่าเว้ย เออ แต่เราขุดก่อนจะสบาย
เดี๋ยวเอาคุปูนมาให้นะ ในรูปนี่นะ สิเอาดินขึ้นนะ
เอาปูนบ่
เออ คุปูน จักหน่อยไปเอาล้อเข็นเด้อ บ่ใส่ก็ได้ติล้อเข็น
ของมาก็ได้นะ พอปิดบัดบิดเทศแล้วเอามา
เอาใส่คุละมากันแล้วเนาะ เอา
ใส่มันหนาหายมานี่มาส่งปิดเนี่ยก็ได้
เพราะว่าที่เขาหาลงมาตอกมือ
เพราะที่ผมเลย โอ้ย
ว่าเดี๋ยวว่าสิซ่อยได้แล้วพ่อใหญ่ สิซ่อยได้แล้ว
หลักยังสัญญาณหลักยัง
เอาลุงขุดแล้วนั่นก็เปลี่ยนหลานเด้อ สิลองขุดซ่อย เห็นเป็นแบบนี้ก็เพิ่นยังเหื่อแฮงเด้อพี่น้อง ยังแข็งแฮงเด้อ เสา <laughs> มีแต่เสาเพิ่นในเตา ปั้นเตาขุดดินขุดหยังเพิ่นถนัดอยู่แล้ว
เดี๋ยวกันดีนะ แต่จะยกเลยหัวแล้วเบิ่งใกล้เคียง จะบ่ซีเรียส
เอาคุปูนลงให้ลาวโตด มา
เอาให้ลาวขุดก่อนก็ได้ เดี๋ยวกูสิลงไปตั้งให้ลาว
อ้อม อ้อมซ้ายเลยก็ยังได้เป็นผมเลย
อ้อมเลย
บ่ อ้อมสักคน
ขุดเข้ามา นี่ก็นั่นเด้อพี่น้องเด้อ ไม้ขุมแล้วก็ขุดขุมเนาะ แสงส่ำพอดีงามเลย หวานเนาะ สามแท่ง ຂຸດຕັ້ງເສົາແລ້ວກໍກໍ່ຝາຊາວເນາະ. ກໍເປັນຈົບພີ່ນ້ອງ ຖ້າຝາຊາວແຂງ ມື້ອື່ນໃສ່ໄມ້ເຊັນ ເຮັດປະຕູເນາະ.
ມື້ອື່ນກໍຝາຊາວມັນແຂງແລ້ວກໍເອົາດິນລົງຖົມແລ້ວກໍ
ເອີ ບົ່ມນ້ຳໜ້ອຍໜຶ່ງນະ.
ເທພື້ນ. ເສຍມີອັນດຽວເລີຍບໍ່? ເອີ ໂຕດວ່າໂຕດເດີ ສຽມນະ ລຸກໄປໂລດ.
ຫື?
ເອົາເລິກບໍ່?
ຕັ້ງເສົາ ເອີ ເລິກເຕີບໂລດ.
ເອົາອີກ ເອົາອີກ.
ເພາະວ່າເສົາມັນຍາວຢູ່.
ເອີ ໂຕດ ຂຸດ ຂຸດນີ້ ພໍດີມັນ ນີ້ມັນກະຫົວກໍຢູ່ໝ່ອງນີ້ ຖັງນ້ຳຢູ່ໝ່ອງນີ້. ໂອເຄ ມັນໄດ້ແລ້ວ ພໍດີແລ້ວ ຈົບ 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 ຕົວນີ້ຈົບ.
ບໍ່ໃສ່ຖ່ານບໍ່ ພໍ່ວັນ?
ບໍ່ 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 ບໍ່
ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ບໍ່ໃສ່ຖ່ານກໍ
ໂອ້ຍ ມື້ໜຶ່ງຂີ່ບໍ່ເທື່ອໜຶ່ງແຕ່ຜົງນະ.
ແມ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຕະຫຼອດເດ້.
ແຕ່ຍາມຝົນພໍໄດ້ລອຍເຂົາຊື່ໆ ຍາມຝົນນະ.
ເພາະວ່າມັນເປັນ ບໍ່ແມ່ນຫ້ອງອັບເນາະ ມັນເປັນຝາກະແຕະຊີ້ເນາະ ເພາະມັນໃຫ້ລົມຫຼວງ ເຮົາໄຂກັບອາກາດຖ່າຍເທເນາະ ແບບມັນບໍ່ໄດ້ຢູ່ຫ້ອງອັບ ຢູ່ໃນເຮືອນແບບຢູ່ນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໃສ່ຖ່ານກໍໄດ້ ບໍ່ເໝັນແທ້ ບໍ່ເໝັນ.
ບາງທີກໍຖາມນ້ອງເລີຍ ບໍ່ເໝັນບໍ່ ບໍ່ເໝັນ ບໍ່ເໝັນເນາະ ຄືຖາມເອງຕອບເອງ.
ບໍ່ ບາດເຮົາຊິປິດ ເຮົາເອົາຂີ້ຖ່ານນີ້ລົງໃສ່
ເລິກປານໃດນີ້?
ເອົາຂີ້ຖ່ານລົງໃສ່ຈັກສອບສອງ
<laughs> ເອົາຖ່ານລາວແລ້ວ ເຮົາເອົາຖ່ານເນາະ.
ເອີ ເອົາຖ່ານລາວລົງຈັກສອບຈັກຫຍັງກໍໄດ້
ຈັກສອບນັ້ນກໍໄດ້
ໃຫ້ມັນຟູຢູ່ຫັ້ນ.
ເອີ ເພື່ອກັນຕອງ.
ເອີ ມັນມີກິນ
ເກັບ ເອີ ບໍ່ໃຫ້ມີກິນເນາະ.
ໂອ້ຍ ຂະໜາດນີ້ແມ່ນຄືກະຕໍ
ເອົາເລີຍ ເລີຍ ຂຸດກວ້າງໆໂລດ.
ພໍແລ້ວ ໄອ້ພາບຂອງເຈົ້າພໍແລ້ວຕິ ຂອງພາບຂອງ
ພາບພໍແລ້ວ ພາບ ໂອເຄເລີຍຊັ້ນນະ ຂຸດຂຸມໃໝ່ໂລດ.
ເອົາ
ເອີ ເອີ ເອີ
ໂອ້ ຄືກະຕໍເນາະ
ກະຕໍກະຂວານສັບໂລດ. ພໍແລ້ວຊັ້ນນີ້ ເກືອສອງຂຸມບັດນີ້.
ຖ່າຍ ຖ່າຍ ຖ່າຍແລ້ວຊິຂຶ້ນເອົາໄປໃຫ້
ໃຫ້ດຶງເຈົ້ານີ້.
ເອີ ເອົາ ກິນນີ້ກໍໄດ້.
ໂອ້ຍ ຂວານລາວຕົ້ນ.
ດຽວຖືກຂີ້ດິນ.
ຮະ?
ມັນເຮັດໄດ້ຊະ.
ພໍຕັດ.
ເອົາ ຄລິບນີ້ກໍໜ້າກໍຊິຂໍພີ່ຂໍລາພີ່ລານ້ອງເນາະ ຝາກກົດໄລກົດແຊ
ໂອ້ຍ
ຊ່ອງກະໜາດເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຝາກຊ່ອງເດີ
ຝາກຊ່ອງມາໂຕດຊິວໆ
ກະໂຕດຊິວໆ ບ່າວພະພາລຸຍ. ຄລິບຕໍ່ໄປຕິດຕາມຄລິບພໍ່ວັນເດີພີ່ນ້ອງ
ຕິດຕາມໄປເດີ
ເພາະວ່າຄລິບກໍເຮັດເປັນຈົບກໍຕ້ອງແບ່ງກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຣີວິວຫຼາຍຄົນນະ. ເອີ ຄລິບຕໍ່ໄປກໍຝາກຕິດຕາມຊົມຄລິບພໍ່ວັນ PKS ເນາະ ກະໜ້າກໍໄດ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ເອີ ພະພາລຸຍ.
ໂອ້ຍ
ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ.